อาหารประเคนถึงปากแล้ว กินเองไม่กินจ้า ต้องให้แม่ป้อนจ้ะ ดูนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ป้อนนางก็กิน ป้อนขั้นสุด อือหือ มาเลย แม่ป้อนถึงจะกิน โอ้โห เออ นี่จะต้องป้อนจนถึงร้อยปีปะเนี่ย หึ แม่จะได้อยู่ป้อนจนถึงหนูร้อยปีไหมเนี่ย หึ ไม่ไหวนะลูก หัดกินเองบ้างนะลูกนะ หืม เฮ้อ มีตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะ ที่ต้องป้อน ไม่ป้อนก็ไม่กิน อืม อ่ะ ลูก แม่จะพยายามอยู่ให้ถึงร้อยปีนะลูกนะ ตอนนี้แม่ก็สี่สิบกว่าแล้ว อีกร้อยปี หนูโตแม่ก็ร้อยสี่สิบ โอเค แม่จะพยายามอยู่ให้ถึงนะลูกนะ อิ่มแล้วเหรอ โห บ่นแค่เนี้ย อิ่มเลย หืม รักนะ